ลูกบอลอยู่บนบ้านนู่น หนูไว้ไหน หนูไว้ไหนลูกบอลอ่ะ อยู่บนบ้านใช่เหรอ ฮะ แปลเลยอยู่บนบ้านนู่นไปไปดิแปลดิ เละ เละ
ซื้อมาให้ใหม่นะ
หนูมอน ไหนบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหนไปดูดิไปดูดิ เละ แปลเลยอยู่บนนู้นไป เร็ว เร็ว หนูไว้ไหนอยู่บนบ้านนู่นแปลไปเร็วเร็วแปลเลย ดูพี่มเคเนี่ยดูพี่มเคอ่ะ ดูพี่มเคเนี่ย พี่มเคนอนรถตู้เลยพี่มเค พี่มเคเอ้ย โอ้โหพี่มเคหนาวนะ โอ้น้องไม่รู้เรื่องเลย แปลไปอยู่บนเนี่ย แปลเลยอยู่บนนั่นไป อยู่ไหนลูกบอลน่ะ คันอะไรจังน่ะ ฮะ
คุณนายพาคุณหนูเลยจับมาแล้วค่ะ
เละ เละ ไหนลูกบอลดิ ไหนลูกบอลไป เร็วเร็วไปลูกบอลเร็ว
คุณหนู คุณหนูขาคุณหนูขา